โอเคก็สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Evildoor Studio นะครับก็วันนี้ก็ผมจะมาวันนี้ก็เพิ่งไปดูหนังมานะครับวันนี้ก็วันที่1มกราคมนะที่อัดเนี่ย1มกราคม68นะครับก็ คือมันมีหนังเข้าใหม่นะครับก็คือหนังเรื่อง Werewolf นี่เองนะครับคืออันเนี้ยคือตั้งใจไปดู Werewolf อยู่แล้วแล้วพอออกมาก็เห็นว่า A404 ที่มันหายจากโรงไปเนี่ยมันกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับในราคาโปรโมชั่น69บาทซึ่งก็ไม่ว่าจะโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่คือผมสนใจแค่มันกลับเข้ามาหรือเปล่านะครับเพราะว่าคือจริงผมใช้ M Pass นะโอเค ดังนั้นวันนี้ก็ไม่ใช้ไมค์เนาะแต่ว่าผมจะมารีวิวหนัง2เรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับก็คือก็ผมก็ดูมาทั้ง2เรื่องนี้แหละนะฮะก็คือไม่ขอบอกรอบเป็นการขี้เกียจนะ <laughs> มันไม่ควรจะบอกอะไรใช่ คือผมต้องขอเกริ่นนำก่อนว่าไอ้หนัง2เรื่องนี้คือมันเป็นหนังที่ย่ำแย่ทั้งคู่นะแต่ว่าหนัง2เรื่องนี้เรื่องนึงเป็นหนังฝรั่งเรื่องอีกเรื่องนึงเป็นหนังไทยซึ่งมันแสดงคือไอ้ความย่ำแย่ของหนังทั้ง2เรื่องนี้คือมันแสดงให้เห็นถึง นิมิตหมายที่ดีของวงการหนังไทยนะครับเป็นยังไงไปดูกันนะฮะโอเค เริ่มที่หนังเรื่องแรกอย่าง Werewolf ก่อนนะครับ Werewolf เนี่ยก็คือผมก็ เอาจริงคือเป็นคือผมแค่เห็นในแอปเมเจอร์เฉยว่ามันมีเข้ามาซึ่งคือแบบผมปกติคือผมใช้ M Pass แล้วไงดังนั้นผมไม่เสียดายเงินในการดูหนังเยอะแล้วผมสนแค่เวลาให้เสียไปนะแล้วพอผมเห็นเข้ามาใหม่ผมก็เลยอยากจะลองเข้าไปดูนะฮะผมก็เข้าไปดูแหละนะฮะใช่หนังเรื่อง Werewolf เนี่ย ซึ่งก็ตามสไตล์ผมนะครับเวลาที่ผมจะเข้าไปดูหนังอะไรเนี่ยคือผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อไม่ได้ดูตัวอย่างไม่ได้อะไรทั้งสิ้นคือแค่เห็นว่ามันมีหนังเรื่องนี้อยู่ในโรง คือผมก็เข้าไปดูแล้วนะครับอันนี้คือสไตล์ของผมนะใช่ซึ่ง Werewolf ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับคือผมไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเกี่ยวกับ Werewolf รู้แค่ว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่านะผมรู้แค่นั้นนะฮะ ใช่ผมก็เข้าไปดูนะซึ่งก็อาจจะผิดที่ผมไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนแหละนะครับว่ามันหนังเกี่ยวอะไรแล้วผมจะต้องเจออะไรแต่ว่าคือผมเชื่อว่าต่อให้ผมทำการบ้านมาคือยังไงผมก็ดูมันไม่สนุกอยู่ดีนะคือมันเป็นหนังที่แบบ คือเพื่อนๆเคยดูธี่หยดปะธี่หยดคือผมโดยส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบธี่หยดนะครับแล้วก็ไม่ได้เชียร์หนังไทยอะไรขนาดนั้นเลยคือหนังไทยไม่ดีผมก็ด่านะแต่ว่าไอ้ธี่หยดเนี่ยเป็นหนังเรื่องนึงที่ผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบนะโดยเฉพาะภาค2ผมชอบมากนะฮะ และไอ้ธี่หยดเนี่ยคือผมจะบอกให้นะไอ้หนังเรื่องเหี้ย Werewolf เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งแย่ธี่หยดอีสัตว์คือแบบไม่ใช่ดิคือต้องบอกว่าธี่หยดแม่งดีกว่า Werewolf ใช่ธี่หยดแม่งดีกว่า Werewolf นะคือแบบ Werewolf เนี่ยไปทางเหี้ยถามเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยคือแบบแต่จริงคือถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบจริงๆคือมันจะไปแบบไปเปรียบเทียบกับธี่หยดไม่ได้นะเพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าตัดเรื่องผีเรื่องสัตว์ประหลาดปีศาจอะไรอย่างเงี้ยออกไปเนี่ยเอาจริง ธี่หยดเนี่ยมันเป็นหนังแอคชั่นที่เอาผีมาเป็นตัวร้ายเฉยๆนะฮะมันไม่ใช่หนังแบบ แนวอะไรคือแต่ว่าส่วนไอ้หนังเรื่อง Werewolf เนี่ยมันจะไม่ใช่หนัง แอคชั่นที่เอาหมาป่ามนุษย์หมาป่าตัวร้ายไปที่เดียวนะครับแต่ว่ามันจะเป็นหนังแนวแบบว่าหนังแนวหนีตายด้วยเข้าใจปะดังนั้นผมว่าถ้าจะเปรียบเทียบจริงๆน่าจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ Bangkok Breaking อ่ะใช่คือที่ผมบอกว่าเป็นคือมันเป็นหนังฝรั่งที่แสดงให้เห็นถึงนิมิตหมายที่ดีของวงการหนังไทยว่าอะไรปะผมรู้สึกว่าหนังไทยยุคเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ทำดีกว่าหนังฝรั่งเรื่องเหี้ยในสัตว์ซึ่งคือแบบหนังฝรั่งเรื่องนี้มันไม่ใช่หนังอินดี้ไม่หนังแบบว่าทุนต่ำอะไรนะคือแบบนักแสดงที่เอามาเล่นเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงผมเคยเห็นเขาเล่นเรื่องอะไรมาก่อนแป๊บนึง ผมเคยเห็นเขาเล่นหนัง rom-com เรื่องนึงนะแล้วก็เคยเห็นเขาเล่นซีรีส์เรื่องนึงก็บอกว่าเอาจริงคือเขาคือดาราที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าวะแล้วเขามาเล่นหนังแบบนี้แสดงว่าหนังฮอลลีวูดยุคนี้คือมันผมรู้สึกว่ามันเข้าขั้นตกต่ำแล้ววะ คือปกติเว้ยก่อนหน้านี้คือเวลาเราจะให้คะแนนหนังไทยอ่ะเราจะแบบเอามาเปรียบเทียบในสเกลของหนังไทยใช่ปะมาตรฐานของหนังไทยเพราะหนังไทยมันดีสู้ฮอลลีวูดเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แล้วแต่คือแบบไอ้เหี้ยคือนี่แม่งคือหนังที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยหนังไทยแม่งดูดีขึ้นมาทันทีเลยว่ะไอ้เหี้ยธี่หยด2ธี่หยด1 2ไอ้เหี้ยบางกอกเบกกิ้งแม่งดีอยู่เรื่องเหี้ยเยอะ คือจะบอกว่าไอ้สองเรื่องก่อนหน้านี้คือมันไม่แย่ <laughs> คือก็จะบอกเฉยว่ามันดีกว่าไอ้เหี้ยคือแบบทั้งจริงมันไม่ควรจะดีกว่าซ้ำคือแบบว่าคือนึกภาพมันคือหนังไทยอ่ะแต่ว่า มันเสือกดีกว่าหนังฮอลลีวูดที่ทุนสร้างไม่เยอะกว่าเป็นไม่รู้กี่เท่าร้อยเท่าพันเท่าอ่ะมึงนึกภาพว่าไอ้เหี้ยซึ่งโอเคผมมองว่าผมถมถุยหนังเรื่องนี้มากพอแล้วเราควรจะมาบอกว่าเราควรจะมาลง detail ได้แล้วว่าหนังเรื่องนี้มันห่วยแตกยังไงเว้ยคือแบบว่าหนังเรื่องนี้คือแม่งเป็นหนังที่แบบเหมือนมึงเอาผู้กำกับโตโยต้าฟอร์เรนเจอร์เอาจริงมันคือฟอร์เรนเจอร์แต่คือกูติดมาจากบ้านแต่คนไอ้เหี้ยโตโยต้าฟอร์เรนเจอร์นั่นแหละไอ้เหี้ย
โตโยต้าฟอร์ดเรนเจอร์อะ
ยังไง
เพราะผมขับไปทำงานนะผมตากฝนมาเยอะ เปิดท้ายไง
อืม
คือโปรดิวเซอร์ไอ้เหี้ยแม่งไปบังคับผู้กำกับโฆษณาโตโยต้าฟอร์เรนเจอร์แม่งมาทำไอ้เหี้ยอะไรผู้กำกับโฆษณาโตโยต้าฟอร์เรนเจอร์แม่งก็ไม่มีบทแม่งก็เลยไปขโมยบทที่ลูกชายแม่งเขียนลูกชายวัยป.6 ป.5 ป.6 แม่งเขียนเนี่ยที่เป็นแบบว่าบทสำหรับเล่นละครโรงเรียนอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยละครโรงเรียนเด็กประถมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอามาทำไอ้เหี้ยคือแม่งแบบนั้นเลยไอ้เหี้ยแม่งห่วยทั้งการกำกับทั้งระดับภาพทั้งแบบว่าไอ้เหี้ยฉากแอคชั่นแม่งก็ห่วยไอ้เหี้ยคือแบบไอ้สัตว์แล้วแบบบทไม่ยังเสือกห่วยไอ้เหี้ยมันเข้าใจป่ะไอ้สัตว์คือแบบคือบทเนี่ย คือหนังไม่ยาวประมาณ94นาทีซึ่งคือแบบไอ้ที่94นาทีเว้ยคือแบบว่าไอ้เหี้ยบางกอกเบกกิ้งแม่งยาวเท่าไหร่วะ2ชั่วโมงมันไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าไอ้เหี้ยคือแบบว่ามึงยาวกว่านี้ก็ได้ <laughs> คือแบบไอ้เหี้ยคือแม่งแบบคือกูแบบ ไอ้สัตว์กูจะบอกเหี้ยอะไรให้คือไอ้เรื่องเหี้ยเนี่ยคือแม่งแบบมีตัวละครตายโคตรเยอะแต่คือเวลาที่ทุกครั้งที่มันตายเนี่ยคือกูไม่เคยรู้สึกเศร้ากับมันเลยเพราะมึงไม่เคยปูไว้ให้กูเศร้ากับมันเลยไอ้เหี้ยคือแบบไอ้เหี้ย เอาง่ายในเหี้ยในธี่หยด2ไอ้เหี้ยฉากที่ทุกคนเดินป่าหลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าตัวละครแทบจะทุกตัว ในฉากเดินป่าของไอ้ธี่หยด2เนี่ยแม่งตายห่างเกือบหมด ยิงตายแม่งตายห่างหมดเลยแม่งเหลือแค่ไอ้ยักษ์กับไอ้ลุงไอ้ที่มันชื่อจาพันแม่งเหลือแค่นี้2ตัวซึ่งมันเป็นตัวหลักอยู่แล้วที่แม่งไม่ตายนะไอ้เหี้ยที่เหลือแม่งตายหมดซึ่งคือหลายๆคนอาจจะมองว่าการตายของไอ้ตัวละครพวกนี้คือแม่งดูไร้ค่าใช่ป่ะแต่คือถ้าเกิดว่ามึงเคยมาดูหนังเรื่อง Werewolf เหี้ยเนี่ยคือมึงจะรู้สึกว่าไม่มีค่าเยอะไอ้เหี้ยคือแบบไอ้เหี้ยอย่างธี่หยด2อ่ะคือเราจะได้เห็นความเป็นมนุษย์ของไอ้พวกตัวละครที่แม่งตายไอ้พวกตัวละครตัวประกอบแม่งตายฉากเดินป่าเหี้ยอย่างตัวละครของท็อปเนี่ยเราก็จะได้รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ปากหมาไอ้ตัวละครนักเรียนนอกเราก็ยังรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ใฝ่รู้อะไรอย่างงี้ ดังนั้นพอเราได้สัมผัสความเป็นมนุษย์ของไอ้พวกตัวละครเนี่ยดังนั้นเวลาที่มันตายเนี่ยคือกูยังรู้สึก impact มากกว่าการที่แบบไอ้ตัวละครในเรื่องเหี้ยตายเพราะแบบว่าไอ้ตัวละครในเรื่องเหี้ยนะกูจะบอกให้ แม่งไม่เคยแบบว่าแม่งไม่เคยฉายภาพให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ของไอ้พวกตัวละครพวกเหี้ยนี่เลยคือเวลาที่ตัวละครเรื่องเหี้ยตายคือแม่งเหมือนแบบว่าเหมือนตัวละครตัวนึงตายคือกูไม่รู้สึกเศร้ามันไม่รู้สึกแบบว่าสะใจคือมันไม่รู้สึกว่ามันสมควรตายหรือมันไม่สมควรตายยังไงคือแม่งแค่ตัวละครตัวนึงตายที่กูเห็นนะคือกูไม่รู้สึก impact อะไรกับมันเลยมึงเข้าใจปะไอ้เหี้ยดังนั้นเหตุผลที่กูต้องเอาไอ้บางกอกเบกกิ้งมาเกี่ยวเดี๋ยวเพราะแบบกูรู้สึกว่าแบบไอ้บางกอกเบกกิ้งมันปูเรื่องนี้ได้ดีมากเลยนะไอ้เหี้ย อย่างตัวละครที่ตายในเรื่องนี้คือใครไอ้ตัวละครที่เล่นโดยคุณดูไอ้เหี้ยสินหนึ่งนัดสินหนึ่งนัดไอ้เหี้ยไอ้ตัวละครเหี้ยนี่มันตายแล้วก็ไอ้ตัวละครลูกของมันอาจจะกู spoil แล้วไอ้เหี้ย นั่นแหละอย่างตัวละครสีหนึ่งนัดอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยหนังอะมันจะปูมาเลยนะเว้ยตั้งแต่เปิดเรื่องเลยว่านี่คือภารกิจสุดท้ายของมึงถ้าเกิดว่ามึงทำภารกิจ อันนี้เสร็จเท่ากับว่ามึงเป็นอิสระแล้วมึงจะสามารถเอาเงินที่มึงได้จากภารกิจเนี้ยไปแบบว่าไปซื้อสวนทุเรียนไปโปะสวนทุเรียนแล้วมึงก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในสวนทุเรียนกับลูกของมึงได้อย่างมีความสุขอะไรอย่างงี้นี่คือภารกิจสุดท้ายของมึงถ้าทำจบ happy ending ครอบครัวสุขสันต์อะไรเงี้ยซึ่งคือแบบว่าทำให้ตอนที่ไอ้ตัวละครสีหนึ่งนัดแม่งตายเหี้ยคือเราจะรู้ impact กับตัวละครนี้มากแบบโอ้โหเหี้ยแม่งไม่น่าตายเลยว่ะถ้าแม่งไม่ตายนะแม่งก็น่าจะได้แบบว่าใช้ชีวิตอยู่กับลูกของแม่งที่สวนทุเรียนอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยคือทำให้ตอนที่แม่งตายคือกูรู้สึก impact กับไอ้ตัวละครนี้มากเว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะ ส่วนเรื่อง werewolf ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ให้เหี้ยอะไรเรามาเลยคือมันไม่ได้ให้แบบว่าเบื้องหลังตัวละครมันไม่ได้ให้แบบว่าอะไรเลยแม่งให้เรารู้แค่ว่าไอ้ตัวละครพวกเนี้ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงและตัวละครพวกเนี้ยมันมีภารกิจอะไรที่มันต้องทำในคืนนี้อะไรเงี้ยมันมีแค่นั้นเว้ยมันมีแค่นั้นจริง ทำให้ตอนที่แม่งตายคือกูรู้สึกเฉยๆกับมันมากอย่างที่บอกไปแม่งโคตรเฉยแม่งเหมือน NPC ตัวนึงตายอ่ะ NPC ตัวนึงในเกมตายมึงเข้าใจป่ะมันแบบนั้นเลยมันแบบนั้นเลยเหี้ย แล้วอีกเรื่องนึงที่มันแย่ในหนังเรื่องนี้นะฮะนี่คือความสมจริงของมันนั่นเองนะคือแบบว่าคือไอ้เหี้ยไอ้ตัวละครเรื่องเหี้ยนี่แม่งโคตรขินอ่ะคือแบบว่ามันจะมีตัวละครตัวนึงเป็นตัวละครเด็กผู้หญิงนะแล้วแบบว่ามันจะมีฉากนี้เป็นฉากแบบโอ้ยเหี้ยแม่สู้กับมนุษย์หมาป่าอย่างงี้แล้วตัวละครเด็กผู้หญิงนะฮะคือหลายๆครั้งแม่งจะทำตัวแบบเด็กขี้กลัวไม่กล้าทำอะไรแต่ตอนแม่งเห็นแม่แม่งสู้มนุษย์หมาป่าแบบโอ้โหสุดยอดเลยแม่ ก็คือแบบว่าคือมึงฟังอย่างเงี้ยมันไม่แปลกหรอกแต่คือมึงลองไปดูหนังจริงเนี่ยมึงจะรู้เลยมันโคตรแปลกไอ้เหี้ยแม่งโคตรแปลกไอ้เหี้ยแล้วคือแบบว่าคือเรื่องนึงคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะผมไม่ตั้งใจดูหรือเปล่าแต่คือผมรู้สึกว่าแบบว่าหนังเรื่องเนี้ยมันมีการแก้ปัญหาหลายอย่างเพราะอะไรก็ไม่รู้ที่มันเจอนะคือเพราะสิ่งของที่แม่งเพิ่งเจอในฉากนั้นซึ่งแม่งก็ไม่ได้ปูมาก่อนด้วยมันมีอยู่ในฉากนั้นแหละเข้าใจปะ ยังมีฉากหนึ่งมนุษย์หมาป่าแม่งจะเข้ามาแดกแม่กับลูกเลยเหี้ยแต่ว่าคือแม่แม่งก็สู้มนุษย์หมาป่าแล้วแม่งสู้จนแม่งล้มอ่ะเหี้ยแล้วพอแม่งล้มใช่ปะแม่งเสือกหันไปเจอขวานที่แม่งวางอยู่ตรงนั้นพอดีซึ่งคือกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีมาตั้งแต่ฉากไหนแล้วแม่งก็เลยเอาขวานนั้นมาจามหัวไอ้หมาป่าหมาป่าแม่งเลยตายแล้วแม่งมีฉากนึงที่บอกว่าไอ้แม่งบอกว่าแม่งบอกกับไอ้ตัวละครพระเอกว่าไอ้กระสุนหมดว่ะโอ้มึงไปมือเปล่าแล้วกันนะมึงไปสู้กับมนุษย์หมาป่ามือเปล่าแล้วกัน <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบว่าพอพระเอกแม่งไปสู้มนุษย์หมาป่ามือเปล่าใช่ป่ะคือแม่งเหมือนพีชีพแบบแม่งก็แบบว่าไปแบบสัมผัสแสงจันทร์แม่งก็กลายมนุษย์หมาป่าก็สู้มนุษย์หมาป่าไอ้เหี้ยอย่างเป็นเทนไอ้สัตว์นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยสุดท้ายคือแบบพอมันแม่งกลายเป็นมนุษย์หมาป่าใช่ป่ะแม่งก็เหมือนเสียสติแม่งก็เลยเข้ามาในบ้านบุกเข้ามาในบ้าน ตอนนี้แม่งกำลังจะเช้าอ่ะนั่นแหละแล้วคือแบบว่าอยู่ดีเว้ยแม่งก็ไปเจอกระสุนวางอยู่บนพื้นตรงนั้นที่แม่งวางคือแม่งวางอยู่บนพื้นตรงนั้นตอนไหนก็ไม่รู้คือกูไม่รู้ไอ้เหี้ยคือแบบว่าอยู่ดีแม่งวางอยู่นั้นเฉยเลยแม่งก็เลยไปเอาไอ้กระสุนปืนนั่นมาติดตั้งกับปืนไอ้เหี้ยแล้วทีนี้นาฬิกาตั้งไว้ว่าเป็นตอนเช้าเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งก็ปลุกพอดีแม่งก็เลยเอาปืนนั้นกับกระสุนนั้นไอ้เหี้ยยิงแต่กระจกให้กระจกนั้นมันฉายแสงออกมาแล้วพอแม่งฉายแสงเข้ามาปุ๊บ ไอ้พระเอกแม่งก็เลย กลายร่างกลับมาเป็นมนุษย์นะฮะก็คือแบบพอเห็นแสงตะวันปุ๊บก็คือกลายมนุษย์เลยอะไรอย่างงี้นะฮะไอ้เหี้ยแต่คือกูคาดหวังว่าพอแม่งกลายเป็นมนุษย์ปุ๊บเนี่ยแม่งก็จะแบบโอ๊ยออกไปดู สภาพบ้านเมืองตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงก็คือไอ้พวกหนังภัยพิบัติส่วนใหญ่แม่งจะต้องมีอยู่นี่แม่งจะต้องแบบพอแบบว่าพ้นวิกฤตปุ๊บใช่ไหมมันก็จะต้องออกไปดูบ้านเมืองว่าโอ้มันเป็นยังไงบ้างทุกคนปลอดภัยดีนะอะไรอย่างงี้ ไม่ครับก็คือแม่งคือแบบว่าแบบพระเอกแม่งไหนแม่งที่มันกลายเป็นร่างเป็นมนุษย์ปุ๊บใช่ปะแม่งก็พา แม่ยืนขึ้นนะ เอาจริงคือกูเรียกว่าแม่หลายครั้งเอาจริงคือแม่เป็นแม่ของเด็กในเรื่องนะแต่คือเอาจริงอายุแม่งเป็นน้องพระเอกนะกูบอก <laughs> ก่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดกันนั่นแหละเฮียแม่งก็เอากูเรียกว่านางเอกแล้วกันถึงแม้ว่าแม่งยังไม่ได้กันเถอะแต่ว่านั่นแหละเฮียตอนจบไปเฮียพระเอกที่แม่งกลายเป็นมนุษย์ปุ๊บแม่งก็พานางเอก ลุกยืนขึ้นแล้วหนังก็จบตรงนั้นเลยก็คือไอ้เหี้ยฉากอะไรที่กูเห็นมาไอ้เหี้ยแม่งโคตรโคตรพ่อโคตรแม่โคตรนาโตโยต้าฟอร์เรนเจอร์ไอ้เหี้ยแม่งคือแบบไม่อย่างนั้นเลยแม่งคือโฆษณารถกระบะไอ้เหี้ยแล้วคือยังไม่คือไอ้เหี้ยคือตอนท้ายเรื่องคือแม่งเหมือนแบบพระเอกแม่งก็แบบขับรถกระบะมาชนมนุษย์หมาป่านะไอ้เหี้ยนั่นคือแบบ ไอ้เหี้ยคือ มันอดคิดไม่ได้คือมันคือโฆษณาคือมันแม่งเหมือนโฆษณารถกระบะจริงเหี้ยมันอย่างนั้นเลยเหี้ยคือแบบว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่มีตอนจบที่แบบว่ากระจ่างนี่มันคือแค่แบบก็จบแล้วนะอะไรอย่างงี้คือแม่งแค่นั้นไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเหี้ยอะไรสัมเข้าใจปะคือแม่งจบแค่นั้นเลยจริงพระเอกแม่งกลายร่างเป็นมนุษย์ปุ๊บพานางเอกยืนขึ้น ลูกสาวแม่งก็มองมาแล้วก็ยิ้มดีใจทุกอย่างจบโอเคแม่งจบทั้งที่อยู่ในบ้านนี่แม่งจบทั้งที่มืดๆนั่นแหละเหี้ยไอ้สัตว์แม่ง กูเศร้าหวย เหี้ยโอเคหมดแล้วนะสำหรับหนังเรื่อง Werewolf เรามาต่อที่หนังเรื่องต่อไปดีกว่าที่กูด่าจนปากเปียกปากแฉะเลยสัตว์เลยโอเคหนังเรื่องต่อไปของเรานะฮะก็คือหนังเรื่อง404สุขีนิรันดร์นั่นเองนะครับถามว่าหนังเรื่องนี้มันแย่ขนาดนั้นไหมไม่แย่นะมันพอใช้ได้อะผมบอกคะแนนได้กัน5 เต็ม 10นะหนังเรื่องนี้ มันไม่ดีไม่แย่พอใช้นะ5 เต็ม 10นะครับก็พอผ่านอยู่คือถ้าเป็นคนอื่นมาดูอาจจะชอบแต่คือกูดูแล้วไม่ชอบไอ้สัตว์แล้วที่กูหมั่นไส้หนังเรื่องนี้ไม่มากกว่านั้นคืออะไรป่ะคือนึกภาพแม่งเอามาฉายชนกับวัยหนุ่มคือหนังวัยหนุ่มเนี่ยแม่งเป็นหนังแบบว่าหนังโหเหี้ยมันเป็นหนังความหวังใหม่ของประเทศไทยเว้ยแม่งคือหนังที่แบบแหวกแนวไอ้เหี้ยไม่มีใครทำซึ่ง ถ้าเกิดว่าแม่งประสบความสำเร็จไอ้เหี้ยแม่งจะกลายเป็นหนังที่บอกว่าโอ้โหเหี้ยสร้างบริษัทให้วงการหนังใหม่ของหนังไทย ขีดเส้นทางใหม่ก็วงการหนังไทยก็บอกโอ้เหี้ยมึงไม่จำเป็นที่ต้องทำหนังรักหนังตลกหนังผีอะไรอย่างงี้ต่อไปเว้ยมึงสามารถทำหนังดราม่าดีๆอย่างนี้แล้วก็แบบว่าประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างงี้มันทำได้นะแล้วมันก็ทำได้จริงๆนะก็ยินดีกับวัยหนุ่มด้วยนะฮะ100 ล้านบาทนะยินดีด้วยโอเคปรบมือปรบมือ โอเค กูเหนื่อยวะโอเคมาต่อกันที่404สุขีนิรันดร์นะฮะแม่งคือหนังที่ตรงข้ามวัยหนุ่ม แทบทุกอย่างแม่งคือหนังผีตลกนะที่แบบว่าโอ้โหที่คนไทยไม่ชอบด่ากันแม่งคือหนังผีตลกซ้ำซากจำเจที่คนไทยไม่ค่อยชอบไอ้เหี้ยแล้วคือกูก็ไม่ค่อยชอบนะเอาจริงถามว่ามันเอาจริงหนังผีตลกมันก็ไม่ได้แย่นะไอ้เหี้ยแต่คือแบบว่าพอไม่เอามาชนกับหนังแบบวัยหนุ่มเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนตัวร้ายไอ้เหี้ยแบบว่าวงการหนังไทยกำลังจะก้าวหน้าแต่ว่ามีไอ้เหี้ยนี่มาขัดขวางแบบว่าเป็นแบบว่าหนัง คือ <laughs> ไม่เหมือนการต่อสู้กันระหว่างหนัง คลื่นลูกใหม่กับหนังแบบว่าคลื่นลูกเก่าไอ้เหี้ยว่าบอกว่าไอ้เหี้ยมึงจะไปต่อหรือว่ากลับไปเป็นหนังผีตลกเหมือนเดิมมันจะไปดราม่าหรือกลับไปเป็นหนังผีตลกอาชญากรรมหรือหนังผีตลกมันแบบนั้นเลยเหี้ยมันแบบว่าคือนึกภาพหนังไทยกำลังจะก้าวหน้าไม่มีหนังเรื่องนี้เข้ามาขัดขวางเหี้ยแบบว่าแม่งวนอยู่กับหนังผีตลกมึงเข้าใจปะไอ้สัสซึ่งจากที่ผมไปดูมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งคือหนังหอแต๋วแตกที่ทำโดย GTH ไอ้มึงเข้าใจปะ GDH GDH แม่งคือหนังหอแต๋วแตกที่ทำโดย GDH แต่คือแม่งเหมือนหนังหอแต๋วแตกที่แบบดูมีชั้นเชิงกว่าขึ้นมานิดนึงคือผมเชื่อว่าผู้กำกับเนี่ยมันก็น่าจะแบบดูหนังมาเยอะอยู่เลยนะครับเพราะว่าจากที่ผมดูโรงแรมในเรื่องนี้มามันก็จะมีความคล้ายๆแบบว่า Hotel Budapest หรือ Budapest Hotel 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 Budapest แหละนะฮะของเวสแอนเดอร์สันมันโรงแรมในเรื่องมันเป็นอย่างนั้นเลยที่มันตกแต่งอย่างนั้นเลย ส่วนเรื่องแม่งคือหนังตลกไทยทั่วไปเหี้ยคือเหมือนมึงเอาฉากตลกหลายๆฉากมารวมกันในหนังเรื่องเดียวแล้วก็แบบอาจจะมีแบบว่ามีเส้นอะไรบางอย่างที่เอามาคล้องกันอะไรอย่างงี้ให้มันอยู่เป็นหนังเรื่องเดียวอะไรเงี้ยเหี้ยแล้วมึงก็อาจจะมีให้ข้อคิดตอนท้ายเรื่องให้มันดูมีสาระอย่างงี้แต่ก็จริงมันไม่ใช่คือแบบมันคือแบบเหมือนมึงใส่มันงั้นไอ้เหี้ยข้อคิดคือมึงเข้าใจป่ะไอ้สัตว์ จากที่ผมเคยดูหนังตลกของฝั่งฮอลลีวูดมาหลายๆเรื่องนะครับมันทำดีกว่านี้มากนะมันแบบมันตลกมากมันไม่ตลกเล่นคำได้มันตลกแบบสถานการณ์เลยอะแล้วคือแบบว่า คือมึงไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ข้อคิดอะไรมาตอนท้ายเรื่องเว้ยแต่มันสามารถที่จะเป็นหนังที่ดีได้มันก็ใจป่ะเหี้ย ซึ่งหนังเรื่องนี้มุกตลกหนังเรื่องนี้มันก็ดีกว่าที่เห็นตัวอย่างนะก็มันก็อาจจะมีมุกตลกสถานการณ์บ้างแต่โดยรวมมันก็คือมุกตลกเล่นคำไอ้มันเข้าใจป่ะเหี้ยคือมันก็เป็นมุกตลกที่แบบว่าไอ้เหี้ยคนไทยมันฟังอาจจะฮาแต่คือแบบต่างชาติผมไม่รู้กูก็ไม่คนต่างชาติแต่คือแบบว่าคือกูดูแล้วเนี่ยทั้งเรื่องนะไอ้เหี้ยไม่ยาวกี่ชั่วโมงไม่รู้2ชั่วโมง1ชั่วโมงไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าทั้งเรื่องเนี่ย กูขำไป3ครั้ง3ครั้งกูนับนะ3ครั้งไอ้เหี้ยแต่คือกูไม่เข้าใจคนอื่นในโรงเหมือนกันทำไมไม่ขำเหี้ยกันหนากับหนังเรื่องนี้ก็ไม่รู้คือแบบว่า เอาจริงเนี่ยคือกูอิจฉาคนเหล่านี้เว้ยคือมึงไม่สามารถที่จะแบบ enjoy อะไรกับมุกอะไรแบบนี้ได้อะคือแบบว่าคือไอ้เหี้ยมุกแค่นี้ในโรงมึงยังขำไอ้เหี้ยในชีวิตจริงมึงเจอมุกอะไรที่มันหนักกว่านี้มึงจะขำขนาดไหนโอ้โหที่ชีวิตแม่งคงจะมีความสุขน่าดูเลยนะครับเนี่ยไอ้เหี้ยที่แบบว่าเห็นมุกอะไรแบบนี้แล้วก็ขำได้เนี่ยคือกูไม่ใช่คนที่แบบว่าขำง่ายขนาดนั้นไงคือกูเป็นคนที่แบบค่อนข้างเส้นลึกอ่ะ คือกูเชื่อกูเส้นลึกกว่าคนทั่วๆไปมึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ย คือกูว่ามันก็อาจจะเป็นความผิดของกูเองแหละเหี้ยจะแบบเกิดมาเส้นลึกอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยทำให้ชีวิตกูใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขนะแล้วก็มาดูหนังตลกอะไรนี้ก็ยังไม่ตลกอีกไอ้เหี้ยกูตลกไป3 ครั้งไอ้ชีวิตกูแม่งเศร้าจังวะไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ตลกง่ายๆเหมือนกับคนที่แม่งดูหนังเรื่องนี้แล้วหาบางไว้สัตว์ไอ้เหี้ยกูแม่งอิจฉาไว้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ โอเคสรุปแล้วเนี่ยสำหรับกูเนี่ยแม่งคือแบบตี04สุขีนิรันดร์ไอ้เหี้ยแม่งคือหนังตลกที่แม่งไม่ตลกและแม่งคือหนังผีที่แม่งไม่น่ากลัวคือไม่อาจจะมี jump scare บ้างแต่คือแบบว่ากูบอกเลย jump scare นะคนคือคนที่แม่งตกใจ jump scare ของแม่งเนี่ยคือไม่ได้ตกใจฉากไม่ตกใจเหี้ยหรอกตกใจเสียงเมื่อไหร่สัตว์ที่จะดังไปไหนเนี่ยสัตว์คือแบบว่าคือนึกภาพพอแม่ง jump scare มาแล้วต้องบอกว่า ไอ้เหี้ยไม่ได้กูหนวกหูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งคุยไอ้เหี้ยคือแก้วหูกูจะแตกมึงเข้าใจปะคือแม่งโคตรดังไอ้สัตว์คือกูขอบอกเลยนะไอ้พวกที่ไปทำหนังผีทั้งหลายเนี่ยถ้ามึงทำให้ jump scare ของมึงไม่น่ากลัวไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องทำก็ไม่คือหมายถึงมึงไม่ต้องทำเสียงให้มันดังขนาดนั้นก็ได้มันไม่ได้ทำให้มันน่ากลัวก็เลยไอ้เหี้ยมันทำให้หนวกหูไอ้เหี้ยแก้วหูกูจะแตกไอ้สัตว์คือกูโคตรรำคาญเสียงแม่งเลยไอ้เหี้ยโคตรดังเลยสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย ส่วนปมในตอนจบของเรื่องเนี่ยกูบอกเลยว่าไม่เป็นปมไม่เดาโคตรง่ายเลยคือกูเดาไว้อยู่แล้วว่าไอ้ผัวลิตาเนี่ยมันจะต้องไปนอกใจแม่งมันจะต้องคบชู้นะแล้วลิตาแม่งก็เลยโกรธแม่งก็เลยฆ่าตายหาอะไรแล้วแม่งก็เป็นอย่างนั้นจริงไอ้เหี้ยแม่งเป็นอย่างที่กูเดาไว้เป๊ะเลยเหี้ยคือแม่งแบบเป็นหนังที่แบบคือ อะไรที่เดากูเดาไว้แต่ไม่ถูกตลอดเพราะมันเป็นหนังที่เดาโคตรง่ายเดาทางโคตรง่ายเขียนบทโคตรง่ายคือไม่ได้คือกูไม่จะพูด แม่งได้ใช้สมองคิดบ้างหรือเปล่าวะคือแบบไอ้เหี้ยคือถ้าเกิดว่าพี่เสือเนี่ยคือเขาเขียนบทจะไม่รู้แต่ว่าถ้าพี่เสือมาดูคลิปนี้แล้วอะไรเนี่ยผมขอโทษด้วยนะคือแม่งแบบคือพูดในฐานะคนที่เคยแบบเขียนบทมาก่อนถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่บทละครห้องกากๆเลยแต่คือแบบว่าคือแบบแม่งคือมึง คือก็เข้าใจนะคือพี่เสือเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าคือเขาเคยบอกไว้สัมภาษณ์เขานะเขาบอกเฮ้ยเขาอยากทำหนังปล่อยจอยปล่อยใจแต่ก็โทษนะคือกูดูเนี่ยคือกูไม่จอยไม่ใจไอ้เหี้ยเลยคือแม่งแบบคือกูอ่านทั้งเรื่องอ่ะคือตัวละครแม่งคือตัวละครจากหนังผีธรรมดาทั่วไปที่ไม่ทำหาเลยโง่ไอสัตว์คือแบบ ไอ้เหี้ย คือส่วนไอ้ข้อคิดที่ไม่ให้มาตอนจบของเรื่องเกี่ยวกับไอ้การปล่อยวางหาเหวเนี่ยคือกูบอกเลยไม่เป็นข้อคิดที่แบบโคตรง่อยมึงคือกูเคยดูพจมานสว่างคาตานะคือแม่งก็ให้ข้อคิดประมาณเนี้ยแบบไม่ค่อยข้อคิดประมาณว่าเราอย่าดูคนที่ภายนอกค่ะก็คือกูไม่ได้ดูด่านะแต่คือแม่งให้ข้อคิดประมาณนี้เลยไอ้เหี้ยคือไอ้พวกหนังผีตลกส่วนใหญ่ที่มันชอบแบบตบหัวลูบหลังมือคือแม่งจะทำหนังกากๆให้มึงดูใช่ป่ะแล้วพอตอนสุดท้ายแม่งก็ใส่ข้อคิดไปให้มึงรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีสาระแล้วก็ชวนเพื่อนมึงมาดูบอกว่ามันเป็นหนังที่ดีมากเลยไอ้เหี้ยแต่เอาจริงมันไม่ใช่คือมันเป็นหนังที่แบบ <laughs> ไอ้เหี้ยคือไอ้ข้อคิดไม่ให้ตอนจบของเรื่องคือกูไม่ซื้อว่ะไอ้เหี้ยคือแม่งเป็นข้อคิดที่แบบโคตรง่อยมึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยแล้วคือแม่งแบบ คือสุดท้ายแล้วแม่งก็เป็นข้อคิดที่ไอ้พระเอกเนี่ยแม่งสอนผีใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าแม่งก็ทำหาอะไรโง่มันต่อไปคือแม่งสอนเหมือนว่าแม่งมีความรู้แต่แม่งก็ยังโง่ไอ้เหี้ยแม่งคือตอนจบของเรื่องเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งปล่อยโรงแรมให้ผีมันอยู่นะไอ้แล้วก็บอกไอ้ผีเนี่ยมึงปล่อยวางจากไอ้ผัวมึงซะอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบอยู่โรงแรมนี้ไปผมไม่คิดค่าเช่าโอ้โหคุยมึงจะหล่อไปไหนเนี่ยสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเนี่ยคุย โคตรโง่ไอ้เหี้ยคือพวกมึงโง่อย่างงี้ไอ้เหี้ยนางเอกแม่งเลยทิ้งมึงไปสัตว์เป็นกูกูเป็นผู้หญิงกูมีผัวอย่างงี้กูก็ทิ้งไอ้เหี้ยทำตัวหล่อใจป๋าไม่ดูสถานะทางการเงินไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มึงยังใช้ไม่หมดมึงปล่อยโรงแรมเขาอยู่ซะไอ้เหี้ยไม่โคตรโง่แต่คือถึงแม้ว่าตอนจบเนี่ยพระเอกไม่จะได้ดีโดยการแบบว่า ถูกหวยตามที่ไอ้ผีลิตาไม่ให้มาก็แล้วแต่เหอะไอ้เหี้ยแต่คือกูก็ยังรู้สึกว่าแม่งก็ไม่ใช่ตอนจบที่ดีสำหรับกูไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะไอ้สัตว์คือแม่งแบบ คือแม่งง่อยไอ้เหี้ยคือแม่งไม่ใช่ตอนจบที่แบบดูเอาชนะเท่าไหร่มึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตอนจบที่กูรอคอยไอ้เหี้ยมึงถูก คือมึงรวยจากการถูกหวยคือแบบเหี้ยกูเศร้าไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอเคก็สรุปคะแนนสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดนะครับก็ไอ้ลลิตา404สุขีนิรันดร์เนี่ยเหี้ยคือกูก็ให้ไปทั้งหมด5เต็ม10นะฮะไม่ดีไม่ได้แย่ถ้าเป็นคนอื่นมาดูอาจจะชอบนะแต่คือกูดูแล้วไม่ชอบก็5เต็ม10ไปแล้วกันนะก็พอผ่านไม่ได้นะส่วนไอ้ Werewolf เนี่ยก็4เต็ม10พอแล้วกันนะซึ่งก็ถือว่าเป็นต่อหนังที่ย่ำแย่แต่ว่าก็แสดงให้เห็นถึงนิมิตหมายที่ดีของวงการหนังไทยนะก็คือแบบว่า คือ Werewolf เนี่ยมันก็เป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องนี้ที่กูรู้สึกว่าหนังไทยไม่ทำได้ดีกว่าไอ้เหี้ยดังนั้นก็มันก็แสดงให้เราได้เห็นว่าแบบว่าไอ้เหี้ยหนังไทยแม่งจี้ตูดหนังฮอลลีวูดไปเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยส่วนหนังเรื่อง 404 สุขีนิรันดร์เนี่ยไอ้เหี้ยก็ถือว่าเป็นหนังผีตลกเรื่องหนึ่งนะที่พ่ายแพ้กับหนังดราม่าน้ำดีอย่างวัยหนุ่ม 2544 นะครับแสดงให้เห็นถึงนิมิตหมายที่ดีของวงการหนังไทยนะครับว่าคนไทยคนดูหนังไทยเนี่ยเขาเปิดกว้างในแนวทางการทำหนังมากยิ่งขึ้นนะก็แบบว่าไอ้เหี้ยหนังดราม่าน้ำดีชนะหนังผีตลกไอ้เหี้ยแม่งแบบโหเหี้ยกูว่าหนังไทยหลังจากนี้จะไม่น่าจะแบบว่ามันน่าดูเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่นับที่ว่าไอ้404ที่แม่งกลับมาฉายใหม่แม่งแบบว่ากลับมาฮิตแซงหน้าหนังเรื่องวัยหนุ่ม 2544 ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าคนไทยเราก็น่าจะดูหนังผีตลกอะไรแบบนี้ก็ไปอีกยาวๆเลยนะก็ไม่รู้ดีที่รอบที่กูไปดูมาคนดูแม่งก็เยอะด้วยแต่โอ้ช่างมันเถอะนะก็พอแค่นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe แชร์บ๊ายบาย